สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง White Bear CH นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม efootball สองพันยี่สิบห้า นะครับผมวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมจะมาบอกแนวทางการอัพของแพ็ค Borussia Dortmund นะครับทั้ง Show Time แล้วก็การ์ดไฮไลท์ที่มาเป็นแพ็คเดียวๆแปดคนนะครับ ก็นี่นะฮะจัดลงทีมก็จะอยู่ประมาณนี้ครับอยู่ในแผน สี่ สาม สาม นะครับโค้ชเป็นชาบีอลอนโซนะครับผม ปรับเป็นสไตล์ Quick Counter นะครับผม แปดสิบแปด นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพที่คนแรกนะผมเป็นโจเบลลิงแฮมนะฮะกองหน้าเอ้ยกองกลางดาวรุ่งนะครับขอไป โอเคครับโจบนะ ก็ไปที่ลูกบอลนะฮะลูกบอลไปสักสิบสองนะครับแล้วก็ ไปที่รูปกลวยนะครับรูปกลวยสักประมาณสิบนะครับผม แล้วก็ซิกแซกนะฮะเครื่องหมายซิกแซกไปสักประมาณสี่นะครับแล้วก็รองเท้านะรองเท้าไปสิบนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะเป็นเกาะนะฮะเกาะไปสักห้านะครับผม overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบเจ็ดนะครับ ลงทีมก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสองนะฮะถ้าใส่เม็ด booster ไปก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามนะแต่ว่าผมยังไม่มีนะก็เลยจะยังไม่ใส่ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูไส้ในอีกทีนึงนะครับว่าโจ๊บนี่เป็นยังไงนะสำหรับไส้ในนะครับ ลงทีมหนึ่งร้อยสองนะผม ball control แปดสิบเก้า dribbling เก้าสิบนะ tight possession แปดสิบแปดจ่ายสั้นเก้าสิบจ่ายยาวแปดสิบเก้านะครับ โดดเด่นเรื่องการจ่ายบอลนะฮะส่วนเรื่องเกมรับก็ไม่ได้ดีมากนะครับผม speed เก้าสิบนะ speed ต้นแปดสิบสอง kicking power เก้าสิบสามเตะแรงมากๆเลยนะครับส่วน stamina ก็ เก้าสิบแปดนะครับถือว่าเล่นเต็มเกมได้ พอสมควรนะฮะสำหรับโจบนะฮะ โอเคครับไปที่คนต่อไปนะผมต่อไปจะเป็นการ์ดไฮไลท์นะครับผมเป็นโคเบลนะผมผู้รักษาประตูของเรานั่นเองนะครับ โอเค ก็ประตูนะก็ไปที่ลูกศรขึ้นนะเรื่องกระโดดนะไปสักสี่นะครับแล้วก็ถุงมืออันที่หนึ่งนะ ถุงมืออันที่หนึ่งเอาสักประมาณเก้านะครับผมแล้วก็ถุงมืออันที่สองนะไป แปดนะแล้วก็ถุงมือที่สาม เก้านะครับผม ก็ จะโดดเด่นเรื่องการกระโดดด้วยนะครับสำหรับโคเบลนะผม ส่วนการเซฟอะไรก็อยู่ที่เกณฑ์ที่โอเคนะไม่ได้แย่มากนะ ลงทีมจะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดนะครับผม โอเคครับไปกันต่อต่อไปเป็นที่กองหน้านะผมกูลัสซี่นะฮะ โอเค กูลัสซี่เป็นกองหน้าก็ต้องโดดเด่นเรื่องการจบสกอร์อยู่แล้วนะครับไปที่ลูกศรเป้านะจบสกอร์ไปที่แปดนะครับ แล้วก็กลวยนะฮะกลวยสักประมาณสามนะครับแล้วก็เครื่องหมายซิกแซกนะสักประมาณสิบนะครับ แล้วก็รองเท้านะรองเท้าสักประมาณแปดนะครับแล้วก็ลูกศรขึ้น สักเก้านะครับผม overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่นะครับ ก็จะโดดเด่นเรื่องจบสกอร์กับลูกโหม่งก็หวังผลได้นะผมมี speed นิดหน่อยนะ speed แปดสิบเอ็ด speed ต้นเจ็ดสิบเก้านะผม kicking power แปดสิบเจ็ดนะเตะแรงด้วยนะครับแล้วก็กระโดดสูงด้วยนะ ก็เปิดโหม่งเล่นเปิดโหม่งก็น่าจะเหมาะกับ คนนี้อยู่นะครับกูลัสซี่นะครับ โอเคครับผมไปที่คนต่อไปครับผมอเดเยมี่นะฮะอเดเยมี่นี่ก็เป็นปีกตัวจี๊ดจ้าอยู่แล้วนะครับถ้าใครดูบุนเดสก็จะรู้นะครับ ไปที่ลูกศรจบสกอร์นะผมเป้าสี่นะครับแล้วก็กลวยนะฮะกลวยอยู่ที่สิบสามนะครับแล้วก็ลูกศรซิกแซกนะ ประมาณแปดนะครับแล้วก็ รองเท้ารองเท้าสักประมาณแปดนะครับ Overall rating จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่นะครับผม Ball Control แปดสิบเจ็ดนะครับ Dribbling เก้าสิบสามนะครับผม Tight Possession แปดสิบเจ็ดนะฮะ Finishing เจ็ดสิบห้านะครับผมเรื่องส่งสั้นส่งยาวนี่อยู่ในเกณฑ์ที่แย่เลยนะครับผม speed เก้าสิบสอง speed ต้น เก้าสิบสองเหมือนกันนะครับ Kicking Power แปดสิบเจ็ดนะครับ balance การทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับอเดเยมี่นี่ก็จะโดดเด่นเรื่องความเร็วแล้วก็ลูกปั่นของโค้งนะครับผม มาที่คนต่อไปครับผมยูเลียนบันนะครับ นี่ก็เล่นตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าเล่นปีกได้เหมือนกันนะครับเลยจับมายืนปีกขวานะครับผม ไปที่จบสกอร์สามนะครับผมแล้วก็ลูกบอลที่แปดนะครับแล้วก็ลูกศรกลวยอยู่ที่เก้านะครับผมแล้วก็ลูกศรซิกแซกอยู่ที่แปดนะครับแล้วก็รองเท้า แปดนะครับ Overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามนะครับ Ball Control เก้าสิบเอ็ด Dribbling แปดสิบเก้านะครับผม Tight Possession เก้าสิบสองนะครับ จ่ายสั้นแปดสิบเจ็ดจ่ายยาวแปดสิบเจ็ดนะครับ Finishing เจ็ดสิบสี่นะครับผม แล้วก็ speed แปดสิบ speed ต้นเจ็ดสิบหกนะผม Kicking Power แปดสิบสี่นะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับสำหรับยูเลนบันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าค่าพลังในทีมชาติเยอรมันที่มาเป็นการ์ดแยกนะครับไม่รู้ว่าดีกว่าร่างดอร์ทมุนด์หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะส่วนตัวไม่เคยได้นะครับ โอเคครับผมไปที่คนต่อไปนะครับผมกองกลางนะครับผม ซี เอ็ม เอฟ นะครับ กองกลางก็จะโดดเด่นเรื่องการจ่ายบอลอยู่แล้วนะครับผมไปที่ลูกบอลนะฮะลูกบอลเก้านะครับผมแล้วก็ กลวยนะครับผมไปที่กลวยกลวยอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ซิกแซกนะผมซิกแซกอยู่ที่สี่นะครับ รองเท้ารองเท้าสักประมาณแปดนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงก่อนแล้วก่อไปสักสี่นะครับ Overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสาม Ball Control แปดสิบเจ็ด Dribbling แปดสิบห้านะผม Tight Possession แปดสิบเก้านะครับ จ่ายสั้นแปดสิบเก้าจ่ายยาวเก้าสิบนะครับ ก็โดดเด่นเรื่องจ่ายบอลนะครับไม่ต้องสืบเลย speed เจ็ดสิบแปด speed ต้นเจ็ดสิบสี่นะผม Kicking Power แปดสิบเจ็ดนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับรวมๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ไปที่คนต่อไปกันเลยครับผม เป็นแบ็คขวานะครับแต่จับมาเล่นแบ็คซ้ายนะครับผมเล่นได้เหมือนกันนะครับ ก็ไปที่ลูกบอลสี่นะครับผมกลวยสี่นะครับซิกแซกประมาณหกนะครับผมแล้วก็รองเท้ารองเท้าประมาณ เก้านะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะผมลูกศรขึ้นสักห้านะครับอ๋อสี่ครับผมขอไปกดเพิ่มกดเพิ่ม แล้วก็ลูกศรก่อนนะผมสิบเอ็ดนะครับผม Overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสองนะครับผมแบ็กซ้ายแบ็กขวานี่ก็จะโดดเด่นเรื่องการ จ่ายบอลหรือลูกคอร์สนะฮะ แล้วก็วิ่งเร็วนะแล้วก็ความอึดนะครับเกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับผม speed แปดสิบแปด speed ต้นแปดสิบเจ็ดนะครับผม Balance การทรงตัวอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคหมด stamina เก้าสิบหก นะครับ คนนี้วิ่งได้ขึ้นสุดลงสุดแน่นอนครับผม ถึงร้อยหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ ลงทีมนะ โอเคครับผมไปที่คนต่อไปนะผม กองหลังตัวเก่านะฮะ ซูเล่นะฮะ อ้าว เน็ตหมุนแป๊บนึงนะครับ ซูเล่นี่เขาก็จะโดดเด่นเรื่องความแข็งแกร่งการสกัดบอลอยู่แล้วนะครับ รองเท้าสี่นะครับผม แล้วก็ลูกศรขึ้นแปดนะครับ แล้วก็ลูกศรเกาะเอาประมาณสิบสี่นะครับผม overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสาม ลูกโหม่งแปดสิบเก้านะครับผม เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ไม่ได้แย่มาก มี speed นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็มีเตะแรงเข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการกระโดดนะครับผม ถ้าใครเล่นทันภาค PES เนี่ยจะจะเป็นร่างของบาเยิร์นมิวนิกร่างนั้นก็เก่งมากๆเลยนะครับ แล้วจนเขาย้ายมาดอร์ทมุนด์นะฮะ ส่วนดอร์ทมุนด์ค่าพลังก็แอบ drop ไปนิดนึงนะ แต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเค ไปที่คนต่อไปครับผมมาคาซาบิเซอร์นะผมเป็นการไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็ค Showtime ของโจเบลลิงแฮมนะผม ไปที่บอลสิบสองนะครับ แล้วก็กลวยแปดนะครับผม แล้วก็ซิกแซกสี่นะครับ แล้วก็รองเท้าแปดนะครับผม แล้วก็ลูกศรเกาะสักห้านะ overall rating อยู่ที่มันเก้าสิบสี่นะครับ ball control แปดสิบสาม dribbling แปดสิบเอ็ด tight possession แปดสิบห้านะครับผม จ่ายสั้น แปดสิบเก้า จ่ายยาว แปดสิบหก นะครับ มาคาซาบิเซอร์ก็จะโดดเด่นเรื่องยิงแรงกระจายบอลนะครับผม speed แปดสิบ speed ต้น เจ็ดสิบแปด kicking power เก้าสิบเอ็ด นะครับ เตะแรงอยู่พอสมควรเลยนะครับผม สามารถส่องไกลแถวสองได้เลยนะครับสำหรับมาคาซาบิเซอร์นะครับ ส่วนตัวก็มีทั้งร่างทีมชาติร่างแมนยูนะครับ แล้วก็มาร่างดอร์ทมุนด์นะครับ แล้วก็ไปที่กองหลังอีกคนนึงนะครับ คนนี้ก็มาเป็นร่างทีมชาติไปแล้วนะครับผม ลูกศรซิกแซกสี่นะครับ รองเท้าสี่นะครับ แล้วก็ลูกศรขึ้นนะครับ ไปที่แปดนะครับ แล้วก็เกาะไปที่สิบสี่เลยนะครับ overall rating อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่นะผม ลูกโหม่งแปดสิบแปด เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะฮะ จับคู่กับซูเล่น่าจะแข็งโป๊กเลยนะครับ มี speed กับ speed ต้นนิดหน่อยนะครับ ถึงไม่ได้เร็วมากแต่ก็โอเคนะ แล้วก็มีเรื่องของกระโดดสูงนะครับ ลูกกลางอากาศน่าจะเคลียร์ได้แบบหายห่วงนะครับ สองคนนี้นะถ้ายืนคู่กัน โอ้ เซิร์ฟเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ แอบหน่วงๆนิดนึงนะ ตอนที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่นะครับ ไปที่แบ็คขวาอีกคนนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดไฮไลท์อีกเช่นกันนะครับ มาในแพ็คโจ๊กเหมือนกันนะครับผมแบ็คขวานะก็โดดเด่นเรื่องวิ่งเร็วกระจายบอลนะครับ แล้วก็ความอึดนะ ลูกบอลสี่นะกลวยสี่นะครับผม แล้วก็ซิกแซกห้านะครับ รองเท้าก็ประมาณสิบสองนะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ ลูกศรขึ้นสี่นะครับ แล้วก็เกาะแปดนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ Ball control แปดสิบเอ็ด dribbling แปดสิบสี่ นะ tight possession แปดสิบห้า จ่ายสั้น แปดสิบสอง นะครับ มีเรื่องลูกโหม่งด้วยนะครับ แล้วก็เกมรับอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้ดีก็ไม่ได้แย่มากนะครับ speed เก้าสิบสาม speed ต้น แปดสิบเก้า นะฮะ Kicking Power แปดสิบเอ็ด balance การทรงตัว กับ stamina อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ อู้แบ็กซ้าย แบ็กซ้าย แบ็กขวาของดอร์ทมุนด์เท่าที่อัพมาเนี่ย ความอึดนี่ใช้ได้นะครับ ขึ้นสุดลงสุดแน่นอนนะฮะ เก้าสิบ นาทีเต็ม อาคาอีกคนนึงนะครับ ผมลืมไปนะ เป็นการ์ด feature นะครับผม ดี เอ็ม เอฟ นะผมตัวรับนะครับ อีกคนนึงนะฮะลืมเลยนะฮะ โอ้ เน็ตหมุนนะครับ โอเค คนสุดท้ายนะครับ ปิด job ดี เอ็ม เอฟ นะครับ ก็จะเป็นสายรับนะฮะ ก็เราจะเริ่มที่ลูกบอลนะครับ ลูกบอลห้านะครับ แล้วก็รูปกรวยนะครับ รูปกรวยหนึ่งนะครับ แล้วก็รองเท้าเก้านะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างลูกศรขึ้นสี่นะครับ แล้วก็เกาะสักประมาณ สิบสี่ เลยนะครับ overall rating อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง นะ ball control แปดสิบ นะครับ dribbling เจ็ดสิบเก้า tight possession เจ็ดสิบแปด จ่ายสั้น แปดสิบเอ็ด จ่ายยาว เจ็ดสิบแปด นะครับ heading แปดสิบเอ็ด นะครับ ลูกโหม่ง ส่วนเกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ ไม่ได้แย่มาก speed แปดสิบเจ็ด นะ speed ต้น หกสิบหก นะ วิ่งช้ามากนะครับ เตะแรง แปดสิบหก นะครับ stamina ที่ แปดสิบสี่ นะ คนนี้น่าจะเล่นได้ไม่สุดเท่าไหร่นะ ก็ต้องหาคนมาสลับสับเปลี่ยนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ลงทีมก็จะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผม ก็ลองไปเล่นลองไปอัพตามมันได้นะผม ถ้าใครชื่นชอบนะผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ